แต่ว่าผ่านตัวโควิดมาได้เนี่ยคุณวิชัยได้รับบทเรียนอะไรแล้วเห็นการ transform ใหม่ ของอนาคตยังไงบ้างครับ
คือตั้งแต่โควิดเนี่ยทำให้เราเริ่มคิด คือมันเป็นสองส่วนพร้อมกัน เริ่มคิดด้วย แล้วก็สถานการณ์บังคับด้วย
อืม อืม
คือตอนนั้นแบงก์ก็เริ่มไม่อยากปล่อย เราก็ไม่อยากกู้
อ่า ธุรกิจโรงแรมด้วยนะก็จะเพ่งเล็งเลย
อ่ะ เราก็ไม่อยากกู้ เราก็รู้สึกว่าอะไรที่สร้างอยู่
อ่า
ongoing ก็ทำอันนั้นให้เสร็จ
อืม
กับแบงก์เราก็ comfortable ไม่เป็นไร คุณไม่อยากปล่อยก็เราก็ไม่อยากกู้อยู่แล้ว <laughs> ก็ ก็ประคับประคองกันไปในช่วงนั้นนะครับ
ครับ
แล้วแบงก์ก็ดีมากเลยนะ เวลาที่เราโทรหาว่าเอ้ยก็เห็นคนนั้นก็ได้ wave นั่น wave นี่เยอะแยะเลย
เป็น soft loan แล้วพวกนี้
แล้วเมื่อไหร่จะเออแล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวเราโอ้ยของคุณสบายรอก่อนคนเดือดร้อนเยอะมากเลยรู้ไหมเนี่ย
เออ
เราได้รับการ support จากแบงก์คนสุดท้าย อันนี้โทษของการที่แข็งแรงเกินไป
เออ
บางทีอ่อนแอหน่อยอาจจะได้ได้ช่วยเหลือดีกว่านี้นะคะ
อาจจะได้ อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มานั่งคิดว่าเนี่ยเป็นโอกาสดี
อืม
ที่เราจะมาบุก chain ที่เราจะ transform business model แบบจริงจัง ลองดูไหมดีกว่าอยู่ว่างๆเราก็ยังไม่อยากขยายอยู่แล้วอ่าไม่อยากขยายอยู่แล้ว
อืม เพราะว่ามันได้ขยายอยู่แล้วในฝั่งของ อ่า
แล้วก็ความพร้อมในเรื่องของ chain ณตอนนั้นน่าจะมีอยู่สักยังมี สาม สี่ ห้า แห่งอยู่นะ แต่ความพร้อมถึงจุดที่เราคิดว่าเราพร้อมแล้วโรงเรียนก็มีอะไรทุกอย่างมี
อืม
เรื่องคนเรื่องระบบ opening team ณตอนนั้นถือว่า
อืม
เพียงพอ เราก็เริ่มลุกความเป็น chain ตั้งแต่ตรงนั้น
มันมีโมเดลจากที่ต่างประเทศถูกไหมครับมันมีหลาย chain มากๆที่ก็เอามาเปิดเช่นมีโรงแรมเก่าๆแล้วเอาแบรนด์ดังๆมาแปะ มูลค่าก็เพิ่มขึ้นมี management แฟนคลับจากต่างชาติเขาเข้ามาผู้ชายก็ได้รับไอเดียนั้นด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่แล้วก็ดูว่า chain ระดับโลกก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้น เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่ง่ายตอนแรกๆนะ เวลาที่เราจะขาย chain ความเป็น chain เนี่ย chain and management เนี่ย
อืม
brand and management ให้แฟรนไชส์ซีให้เขายอมจ่ายสองล้านอ่ะ
อืม อืม
ให้เราอะ upfront นะ
อืม
ก็เกิดคำถามว่าทำไมต้องจ่าย คือส่วนหนึ่งก็คือรู้สึกว่าเขายังทำเองได้
อืม
นะครับอีกส่วนหนึ่งก็รู้สึกเหมือนกับว่าคือไม่ง่ายอ่ะคือความเข้าใจยังไม่ง่าย
อืม
คุยสิบมีคนสนใจนะ ติดต่อเข้ามาพูดคุยอ่ะสิบ
อืม
จบหนึ่ง สุดท้ายอ่ะไม่อยากจ่าย รู้สึกเหมือนกับว่าคือยังไม่ชัดเจน อาจจะหลาย ๆ อย่างประกอบกันว่า เอ๊ะแล้วมันคุ้มจริงเหรอ บี ทู จะทำให้เขาได้ดีกว่าขนาดนั้นจริงเหรอ ในขณะที่เขาอ่ะสมมติเขาไม่อยากบริหารเองนะ คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาคือไม่อยากบริหารเอง
อืม
เป็นกลุ่มนั้นเกือบทั้งหมดช่วงแรกนะ
อืมอืม
ไม่ได้กลุ่มนักลงทุน
อืม
เรามองว่ากลุ่มนักลงทุนจะเข้ามาแต่กลุ่มนักลงทุนไม่เข้ามาในช่วงแรก
อืม
เป็นกลุ่มที่แบบได้ตึกเก่ามาเบื่อแล้วไม่อยากทำได้จากพ่อมาโอนมาอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้พูดถึงก่อนโควิดนะ
อืม
ก่อนโควิดอ่ะส่วนมากอ่ะจะไม่จบ เพราะเขารู้สึกว่าเขายังไม่แน่ใจว่ามันคุ้มเหรอที่เขาต้องจ่ายขนาดนั้น ในขณะที่เขาไปจ้างทีมบริหารนะ
อืม
ห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นบาทมาบริหารให้เขาก็ได้ เขาก็ไม่ต้องทำงานเหมือนกันนะ
อืม
ทีมนั้นก็จะเข้าไป full team จ้าง recruit พนักงานเองอะไรเองทำให้เขาหมด แต่ความแตกต่างอยู่ตรงที่ว่าไม่มีแบรนด์
อืม
นึกออกไหมวันนั้นน่ะ คนก็ยังยังไม่เชื่อมั่นเท่าไหร่
อืม
จนถึงโควิด พอโควิดปุ๊บ เรากลับขายแฟรนไชส์ได้ง่ายขึ้น เพราะว่านักลงทุนหรือคนที่เป็นเจ้าของโรงแรมเริ่มเห็นว่า บี ทู ยังเปิดได้
อืม
ลูกค้ายังมี แต่ของเขาว่าไม่มีลูกค้า คนก็เริ่มที่จะ willing to pay มากขึ้นว่าอ่ะ upfront สองล้านกว่า
อืม
มันน่าจะคุ้มนะเขาไม่ต้องทำงานละ
อืม
แล้วปรากฏว่าหลังจากที่คนเริ่มเริ่มเข้ามาลอง แล้วก็เราทำได้ดี คนก็เริ่มติดใจ ตอนนี้มีการเซ็นแฟรนไชส์ไป ยี่สิบสอง สาขาละ แต่ operate แล้วประมาณ สิบเอ็ด ใน สิบเอ็ด สาขาเนี่ยที่เป็นแฟรนไชส์ซีของเรา
อืม
มี สอง สาม ใน สิบเอ็ด อ่ะที่จากเป็นเจ้าของโรงแรมแห่งเดียว จะทรายผมอันที่สองละ จะทรายอันที่สามละ
อืม
เพราะติดใจ
อืม
รู้สึกว่า เออ มัน มันคุ้ม มันคุ้มจริงๆ คือ brand value อ่ะ วันนี้มันสำคัญมาก วันนี้ถ้าคุณจะเปิดโรงแรม ห้า หก เจ็ดร้อย บาทมาแข่งนะ อันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าชั่วโมงเนี้ยลูกค้าไม่เข้านะ
อืม
เพราะว่าคู่แข่งเยอะมาก
มีตัวเลือกเยอะมากด้วย
เยอะมาก แล้วคนจะรู้สึกไม่เชื่อมั่น รู้สึกว่าอาจจะเข้าไปแหละช่วงใหม่ๆอะเพิ่งเปิดอะไปปิ้งปิ้งเลยใส่ปิ้งใครก็เข้าไปผ่านไปแป๊บเดียวเตียงถ้าคุณ
อืม
maintenance ไม่ดีอะลูกค้าจะหายเร็วมาก เพราะว่าคนจะรู้สึกไม่เชื่อมั่น
อืม
ว่าเข้าไปแล้วต้องลุ้นหรือเปล่า
อืม
ว่าจะสะอาดไหม ความสะอาดนี่สำคัญมากเลยนะ
อืม
cleaning เนี่ยเรา train แม่บ้านเนี่ยสำคัญมาก
อืม
เส้นผมเส้นหนึ่งอะไรทุกอย่างเนี่ย
อืม
cleaning นี่มันไม่ใช่แค่ความสวยงามนะ มาตรฐานของความสะอาด ผมมองว่าคุณอยากเข้าไปไหมถ้าคุณไปโรงแรมหนึ่งแล้วคุณเห็นแมงตัวเล็กๆ คุณเห็นเส้นผมสองเส้นนะ
อืมอืม
คุณไม่เข้าอีกเลยนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยต้องมีการ train อย่างเป็นระบบขึ้นมา ทีเนี้ยพอมันเริ่ม proof มาถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ คนก็เริ่มเชื่อมั่น ถ้าใช้แบรนด์ บี ทู อ่ะลูกค้าเยอะกว่า คืนทุนเร็วกว่า สองล้าน สามล้านก็ตามเนี่ย ที่จะต้องจ่ายค่า upfront นะ management fee รายเดือนดูเหมือนเยอะนะ
อืม อืม
รู้สึกไหม จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะ เพราะว่าเรา
อืม
support ทุกอย่าง ถ้าคุณไม่มีที่เราช่วยคุณ
ช่วยหาที่เลย
หาที่ให้ ช่วยหาหมายถึงว่าคุณเป็นคนหา
อ่าแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ว่าที่นี้มันได้ไหมเพราะประสบการณ์ประสบการณ์การเลือกที่ดินนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหผ่านมาหลายสิบปี
คัดกรองเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงเราให้ไอเดีย ถูกต้อง จริงๆแล้วยิวจะเท่าไหร่จะมากหรือน้อยเนี่ย
อืม
สำคัญที่สุดวันนี้เลยนะ
ครับ
เลือกทำเลยังไง
ฮะยังไงเออยังไงต้องต้องซื้อให้ถูกไหมครับซื้อถูกก็จะคืนทุนไวหรือเปล่าหรือว่าต้องซื้อ
แล้วก็ ต้นทุน ต้นทุน ต้นทุนกับทำเลเนี่ย
อ่า ครับ
สำคัญที่สุดเลย จะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าผลตอบแทนของโรงแรมคุณเนี่ย
อืม
จริงๆมี สี่ห้า ข้อ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคุยอีกทีแล้วกันว่าสิ่งชี้วัดอะว่าคุณจะได้ยิวเท่าไหร่มันอยู่ตรงไหน
ครับ
ที่สำคัญที่สุดข้อสองข้อแรกเนี่ย ผมมองว่าคือการเรื่องทำเลกับต้นทุน
อืม
อันนี้สำคัญที่สุด
ต้นทุนที่ดินถูกไหมฮะ
ต้นทุนที่ดินกับทำเล
อ่า
ถ้าใครคมตรงนี้ยิวคุณก็จะเพิ่ม ส่วนอื่นๆมันนิ่งหมดแล้วค่าก่อสร้างค่า
อ๋อ
management เพราะคุณจะไม่สูญเสียอะไรเลย
ครับ
เพราะว่าเรา support คุณทุกอย่าง
อืม
ทีมก่อสร้างเราก็มีคุณจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้
อืม
Interior Design ทุกอย่างนิ่งหมด สเปค
อืม
นิ่งหมด คุณจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ เรา advice คุณได้หมด เรามีทีมให้คุณได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าที่คุณจะลดการสูญเสียบานปลายเนี่ยมันก็เกินสองล้านแล้ว
อืม
สมมุติคุณทำเองอ่ะคุณต้องลองนั่นลองนี่คุณเลือกผู้รับเหมาถูกไหม
อืม
ถูกไหมเผลอๆเลือกดีแต่แพงไปสี่ล้านแล้ว
อืม อืม
ยังไม่ทันอะไรเลยนะใช่ไหมหรืออาจจะเลือกไม่ดีก็ไปบานปลาย
อืม
สเปคการออกแบบวัสดุทุกอย่างแหล่งซื้อต้นทุนคุณรู้ไหม
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันดูเหมือนว่าคุณจ่ายแต่จริงๆอ่ะมันแทบไม่ได้จ่ายอะไรเลยเนี่ยทำให้หลังๆเนี่ยคนที่เข้ามาสนใจจะซื้อแฟรนไชส์
ซื้อโนฮาว อืม
บี ทู เนี่ยคุย สองสาม คนจบหนึ่งคนเพราะเขาเริ่มรู้ละเพราะตอนนี้เราเซ็นไปยี่สิบสองละและสิบเอ็ด
อืม ครับ
operate แล้วสิบเอ็ดเนี่ยมันเหมือนกับมันมีโปรไฟล์ละ
อืม
มันมี proof ละว่าสิบเอ็ดสาขาแฟรนไชส์ซีที่เปิดแล้วคุณถามได้นี่
อืม อืม
ถูกไหมคุณไป visit ได้คุณยกหูคุณถามได้เป็นไงซื้อแฟรนไชส์ บี ทู ดีไหมมีปัญหาอะไรไหมมันเช็คกันได้ไงเพราะว่าเพราะทุกอย่างวันเนี้ยมันก็เลยมาถึงจุดที่มันเริ่มลงตัว
อืม
แล้วเราก็มองว่ามันก็เป็น win-win game นะที่เรามองไม่เห็นข้อเสียผมว่ามองไม่เห็นข้อเสียว่ามันจะมีข้อเสียตรงไหนคือมันดีทุกฝ่าย
อืม ครับ
สำหรับลูกค้าก็ดี
อืม
ถูกไหมอย่างที่บอก
ลูกค้าก็คือได้ของคุณภาพ
ลดการสูญเสียทุกอย่าง
เออ
management ดี return ดีกว่าเรา support ทุกอย่าง
อืม
ไม่ต้องทำงานด้วย
อืม
แถมจะเอาจริงรวยได้ด้วยนะวันนี้เริ่มมีคนคนหนึ่งคุยกับผมนะบอกเขาจะรวยพันล้านจาก บี ทู ให้ดู
อืม
เพราะว่าเขาเลือกที่ดินคมเขาใช้ส่วนทุนน้อย
อ่า
เขาก็ส่งแบงค์ได้แล้วเขาสามารถเป็นเจ้าของโรงแรมสิบแห่งได้โดยไม่ต้องทำงานเลย
อืม
เราทำงานให้เขาหมดถูกไหมเขาอาจจะใช้เงินส่วนทุน
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
เขาก็สร้างโรงแรมได้ละแล้วส่งแบงค์ได้ด้วย cover หมด cover loan หมดเริ่มมีคนเห็นภาพนี้แล้วก็เริ่มมีการ
อืม
repeat project ขึ้นมา
อืมผมคิดว่าหลายคนเป็นพ่อค้าอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอาจจะสเกลไม่เป็นไม่รู้จักเรื่องของระบบคืออาจจะเคยค้าขายค้าขายเป็นรู้จักลูกค้ารู้จักสินค้าดีแต่พอทำเป็นระบบให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ได้ get เข้าใจแต่พอพอ บี ทู เนี่ยเหมือนแบบ provide ระบบให้เขาเลยเขารู้ว่าอ๋อเขาลงทุนเท่านี้หาที่เป็นปุ๊บอ๋อเดี๋ยวพี่จัดการให้หมดเลยก็จบเลย
ทุกอย่าง ถูกต้อง ใช่
เหมือนที่คุณพิชาบอกว่าสำคัญคือเรื่องของความเสถียรภาพความมั่นคง แล้วก็ค่อยไปเล่นเรื่องของ finance เรา
คือ management team ของเราที่จะเข้าไปเราก็จะเข้าไป recruit คนแล้วก็ทำงานแทนคุณทั้งหมดสุดท้ายอ่ะคุณรับเงินทุกวันแล้วก็จ่ายผมเดือนละวันแค่นั้นเองคือสิ่งที่คุณต้องทำเงินก็เข้าบัญชีคุณทุกวันทีนี้ในมุมของผมผมก็ดูว่ามันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีเหมือนกันไง
อืม อืม อืม
นึกออกไหมเพราะว่าเราก็มี asset วันนี้ถ้า ongoing construction ที่ว่ามันมีอยู่สอง
อืม
สาม สี่แห่งเนี่ยถ้ามันจบบทมันก็เกือบเกือบห้าสิบแห่งละสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบแห่งเราก็มองแล้วก็โควิดก็เปลี่ยนมุมมองเราไปพอสมควรในขณะที่ผมก็มาดูว่าคือ
อืม
chain ระดับโลกอะถึงจุดหนึ่งอะเขาก็จะ transform business model ไปสู่ความเป็น
อืม
chain
อืม
ทั้งนั้นเลยนะอย่าง Marriott อะถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มขายทรัพย์สินตัวเองด้วยนะ
อืม
เพื่อมาบริหารอย่างเดียวจะได้ไม่ต้องมาเป็นคู่แข่งกับลูกค้า
อืม อืม
ด้วยแล้ววันที่เข้าตลาด valuation ก็ดีกว่านะ
อืม
วันที่ listed นะ valuation ของ management อะจะดีกว่า asset เข้าอันนี้ทั่วไปเพราะมัน
อืม
asset มันมีค่าเสื่อมมีนู่นมีนี่ เราก็มาดูโมเดลของต่างประเทศเขาก็มามุมนี้ทั้งนั้นเหมือนกับ
ครับ
McDonald's
อืม
เหมือนกับเรากำลัง transform ตัวเองไปเป็น McDonald's business หรือ Marriott business
อืม
ซึ่งเขาก็โตมาจากมุมนี้นะ
ก็ซึ่งแบรนด์กับ
ใช่ไหม
management
ใช่
อ่าเป็นหลักเลยแล้วก็ความเชื่อถือ
ใช่ ใช่เราก็เลยคิดว่าสำหรับเรามันก็ดีนะเราก็ไม่ต้องไปแข่งกับลูกค้า เรียกอย่างหนึ่งเราก็เราเคยผ่านจุดที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์มา สุดท้ายเราก็ไม่เข้า จะเข้า REIT ก็ไม่เข้า
อืม
นึกออกไหม ทุกวันนี้มันก็เหมือนกับว่าเราก็บวม asset บวมหนี้แต่ cash น้อย
อืม
เพราะว่าเราก็ขยายอย่างเดียว ถ้าเป็นคนอื่นเขาเข้าตลาดไปแล้ว
exit ละ
ก็ cash out ไปแล้วก็ส่วนหนึ่งไม่ได้เข้าไม่เรียกว่า
อืม อืม
exit หรอก
อืม
ก็เป็นการเติบโตใน move ต่อไปก็คือเอา
ครับ
cash out เอาทุน
อืมเอาคืนอ่ะ
เอาออกมาก่อนส่วนหนึ่งอาจจะ ไอ พี โอ ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างมากก็แค่นั้น แล้วก็ไปขยายต่อถูกไหม
อืม
แต่ลองคิดดูว่าถ้าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถึงจุดจุดหนึ่งด้วยความที่เราอะเน้นการเติบโตเร็ว เน้นการ leverage ใน ratio ที่สูงเท่าที่จะได้ ไม่ได้เน้นเงินเหลือนะ
ครับ
คือเราจะคำนวณย้อนกลับไงว่า ถ้าเรามองว่าเราจะเหลือเดือนหนึ่งเท่านี้แสน เราก็คำนวณย้อนกลับว่าเราจะกู้ได้เท่าไหร่
อืม อืม
เราก็กู้เต็มเลย เพราะฉะนั้นด้วย business model ที่เราทำมา มันทำให้เงินอ่ะมันไม่เหลือ มันก็ส่งแบงก์พอดีพอดีเหลือนิดหน่อย
อืม
แล้วถ้าเราไม่เข้า REIT ไม่เข้าตลาดสักทีอ่ะ
อืมจะออกมายังไงอ่า
เราจะทำยังไงอ่ะเออ มันก็ stuck กันอยู่อย่างเงี้ยขย่งไปขย่งมา
อ่า มีสมบัติเยอะเลยอ่า
เออก็รวยรวยรวยตึกรวยหนี้รวยตึกกับรวยหนี้
<laughs> จริงเลยเด็ เออ
สุดท้ายก็เลยคิดว่าเออในระหว่างเนี้ยเราก็จะ transform business model เราออกไป
อืม ครับ
ข้อดีคือในระหว่างเนี้ยหนี้เราก็จะเริ่มลดละ
อืม
ในขณะที่ cash เราจะเริ่มเพิ่ม เพราะว่าเราจะเริ่มลดการขยายของตัวเองลงถึงจุดหนึ่งจะนิ่งด้วยซ้ำใช่ไหมมันก็จะทำให้ผ่านเวลาไปได้อีกกี่ปีก็ได้
อ่า อืม
โดยที่ยังไม่ต้องเข้าตลาดเข้า
อืม
REIT ถูกไหมครับเจอเราก็มองหา strategic partner ที่จะเข้ามาลงทุนใน บี ทู เพื่อที่จะดัน บี ทู ออกไปเติบโตใน Southeast Asia ในมุมนี้เราก็มองอยู่
อืม
แล้วก็ค่อยไปคิดเรื่อง listed เนี่ย go public อีก ห้า ปี สิบ ปีก็ได้
อืม
ตอนนี้ก็เลยมา settle กันในมุมนี้แทน
ก็เป็น win-win หมดเลย
เป็น win-win หมดเลยก็ดูแล้วรู้สึกว่าลูกค้าก็ดี
ครับ
เราก็ดีแฟรนไชส์ซีก็ดี
อืมครับ
ถูกไหม แล้วคนที่แพ้คือใคร คนที่แพ้คือคนที่ไม่แข่งขัน
อืม อืม
คนที่ไม่แข่งขันแล้วอยู่เฉยๆอ่ะสุดท้ายอ่ะจะถูกแบรนด์เนี่ย
อืม
คุณดูห้าดาวสิ
ครับ
สี่ดาวห้าดาววันนี้ใครกล้าเปิดโรงแรมห้าดาวไม่มีแบรนด์มั้ง
อืมลุ้นมากกันเลยครับ
ถูกไหม
เออ
คุณดูนะ อีก
อืม
สิบยี่สิบปีสิบปีข้างหน้านะ budget hotel ก็จะเหมือนกัน เราตั้งเป้าหมายไว้ไว้ไว้ใหญ่มากนะ
อืม มันเป็นเทรนด์เลยนะ
คือต่อไปอ่ะ ไม่มีแบรนด์จะเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆ เอาอย่างนี้ละกัน
อันนี้จริงๆเนี่ยผมขอเสริมนิดนึงเออ
มีแบรนด์ก็จะ ทุกอย่างจะง่ายขึ้น ง่ายขึ้นเรื่อยๆ
อันนี้เห็นกับตาเลยนะครับถ้าโรงแรมเดิมๆเนี่ยนะครับแต่พอเอาแบรนด์ใหญ่ๆเช่น Marriott มาบริหารเนี่ย
อืม
ราคาแพงขึ้นเท่าตัวเลย
อืม
ราคาแบบเราเห็นราคาต่อห้องเนี่ยสมมติสองพันกลายเป็นสี่พันทันทีทันทีเลยนะครับแล้วเราก็มีคนมาจากต่างชาติเข้ามาเหมือนมีแฟนคลับอยู่แล้วจึงบอกว่าเฮ้ยตึกเดียวกันเนี่ยบางครั้งหัวใจของของโรงแรมอาจจะไม่เกี่ยวกับตึกอย่างเดียวมันเกี่ยวกับเรื่องของ service เรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจของลูกค้ามาตรฐานอย่างเงี้ยทำให้
ถูกมาตรฐาน
บี ทู เนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นเจ้าพ่อ hard asset มี asset เพียบเลย แต่วันนี้เนี่ยเหมือนจะมาพัฒนาฝั่งของ
อืม
soft asset มากขึ้น เช่นเรื่องของ
ใช่
know how เรื่องของ team management เรื่องของตัวแบรนด์ แล้วก็พอเป็น
ใช่
soft asset เนี่ยมันก็เหมือนจะ scale ได้เยอะกว่าอาจจะไป South Asia แต่ที่คุณพิชัยไม่ต้องไปเลือกทำอะไรเองก็ได้นะไม่ต้องไปตั้งตึก แต่ว่าเอาแบรนด์ตรงนี้ไปด้วยนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดผมคิดว่า บี ทู เนี่ย ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ retail อันหนึงเหมือนกันที่แบบมีมีคนเข้ามานะแล้วก็มีคนมี traffic เข้ามา
อืม
อย่างเช่นถ้าเป็นในปตทเนี่ยก็จะมี โอ อาร์ มีกาแฟเรามองว่าจะเอา traffic ตรงเนี้ยที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยทำแบบเพิ่ม synergy ใน business อื่นๆเพิ่มขึ้นด้วยไหมฮะ
คือช่วงที่ช่วงโควิดนั่นแหละ
อืม
น้องชายอันนี้น้องคุณนิรันดร์ก็ไปเจอแบรนด์
ครับ
Wake Up กาแฟขึ้นมาเขาก็มาเสนอขายเองนะครับ
ครับ อืม
เราก็ดูแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจสุดท้ายเราก็ซื้อเฉพาะแบรนด์มานะเราก็ซื้อแบรนด์ Wake Up กาแฟมาคือเราดูเราคำนวณอย่างนี้ว่าแค่คำนวณบนลูกค้า in house อย่างเดียวนะ
อืม
เสาร์อาทิตย์อย่างเดียวด้วยนะ
อืม
ที่จะขายห้องให้ลูกค้า include อาหารเช้านะ
อืม
เราก็สามารถคืนทุนได้เต็มที่เลยนะก็ สามสี่ ปี สามสี่ปีห้าปี
อันนี้คือไปตัวช็อปกาแฟ
เท่ากับความเสี่ยงเป็นศูนย์เลย
อ๋อเพราะมีทุกคนกินอยู่แล้ว
ถูกไหม มีคนอยู่แล้ว
อ่า
และนี่ขนาดแค่คำนวณบนเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ
อืม
ถามว่ามันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปได้คือหนึ่ง
อืม
ทุกอย่างฟรี
อืม
Space ฟรีคุณเห็นไหมสถานที่ล็อบบี้มีอยู่แล้ว
อืม อืม
คนก็มีอยู่แล้วอย่างมากเพิ่มพนักงานหนึ่งคนคือจุดร้านกาแฟก็คือจุดที่คุณไปเช็คอินนั่นแหละ
อืม อืม
ก็คือใช้พนักงานคนเดียวกันแล้วก็จะ busy แค่ตอนเช้า
อืม
ใช่ไหมที่เราจะต้องเสิร์ฟ breakfast อะไรสุดท้ายไม่มี cost เพิ่มเลยทำให้เราเนี่ยไป take แบรนด์นี้มาซึ่งแล้วก็เราก็สามารถขายแฟรนไชส์ควบคู่ไปกับโรงแรมได้
อืม
ซึ่งทุกคนก็ซื้อหมดเวลาซื้อแบรนด์ บี ทู ก็ซื้อ Break Up ควบคู่ไปด้วย
อืม
เพราะว่ามองไม่เห็นความเสี่ยงใดๆเลยถ้ายิ่งทำเลคุณดีมีมี walk in เข้ามาด้วยก็จะยิ่งคืนทุนเร็วมาก
อืม
เนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็นมุมที่ Synergy
อ่า แล้วอนาคตจะมีอย่างอื่นไหมครับเพราะว่าปกติถ้าผมเป็นแฟนคลับ
เข้ามา
บี ทู อยู่แล้วเราเห็น บี ทู เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนอนสะอาดแล้วก็ราคาประหยัดไม่ต้องไม่ไม่มี service อะไรมากมายก็คือเอาเหมือนหัวใจของการพักอ่ะ
อืม
คือประหยัดปลอดภัยแล้วตอนนี้เริ่มมีแล้วกาแฟเพราะคนมาแล้วอะยังไงก็ต้องกินไม่กินที่ บีทู
ใช่
ก็ต้องกินที่อื่นบางคนมาแบบประชุมด้วยอะไรเงี้ยมันจะมีแบบธุรกิจที่เป็น synergy เพิ่มขึ้นในส่วนอื่นๆนอกจากกาแฟไหมครับ
ตอนนี้ยังมองไม่เห็นเคยคิดเหมือนกันนะว่าตอนแรกก่อนที่จะเอากาแฟเข้ามาเคยคิดว่าอาจจะขายสินค้าอยู่หน้าเคาน์เตอร์ไปด้วยอย่างเงี้ย
เออ อ่า
ลูกค้ามาก็ซื้อนั่นซื้อนี่หน่อยไหมแต่ดูแล้วมันก็ไม่ไม่
อ่า
work แต่กาแฟเนี่ยลงตัวละ
อืม
ในอันนี้เป็นภาพเล็กนะภาพเล็กก็น่าจะตรงนี้แต่ภาพใหญ่ที่เรามองว่าเราถ้าเราจะขยายไป
ครับ
Southeast Asia ได้เราต้องมี
อืม
strategic partner เข้ามาลงทุนอันนี้เป็นภาพใหญ่
อืม เอาแบรนด์เข้ามา
อันนี้เป็นภาพใหญ่ที่เรามองตรงนี้
อ่าแล้วเราติดตามกันนะครับต่อไปถ้าในฝั่งของคนที่แบบสนใจแล้วล่ะต้องมีอะไรบ้างเช่นผมต้องมีที่ดินที่ดินผมต้องอยู่ประมาณไหนของเมืองเป็นเมืองรองได้ไหมถ้าเป็นที่ดินที่ผมจะมีที่อยู่แล้วเนี่ยแบบไหนที่
ครับ
บี ทู บอกว่าเอออย่างเงี้ยเหมาะเลยอย่างเงี้ยใช้ได้เลยเข้าแก๊ป บี ทู ยังไงบ้างครับการเลือกที่ดิน
คือจริงๆแล้วอ่ะด้วยความที่เราเป็น budget อ่ะ cost มันบังคับเราอ่ะมันบังคับเราอยู่แล้วว่าเราจะเลือกที่ดินอ่ะมันต้อง subprime หน่อย
อืม
คือถ้าคุณเลือกทำเล A อ่ะ
พรามากไม่ไหว
มันจะไม่คืนทุนใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่เมื่อกี้ค้างไว้พอดีว่า
เออ
ยิวคุณจะเท่าไหร่อย่างแฟรนไชส์ซีก็ชอบถาม
อืม
ใช่ไหมว่าแล้วผมจะได้ยิวกี่ปียิวกี่ปี
กี่ปีคืนทุนอ่า
คำตอบที่สำคัญที่สุดเลยนะขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกทำเลได้ดีแค่ไหนในต้นทุนที่ถูกแค่ไหน
อืม อืม
อันนี้เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุด รองลงมาก็คือเรื่องของ term and condition ของธนาคาร
อ่า
ส่วนนี้อ่ะมันไม่ได้มาเพิ่ม yield เราหรอก แต่มันมาลด equity อย่างเช่น
อืม
ถ้าคุณได้ term and condition คุณส่งแบงก์หมดใน แปด ปีอ่ะกับคุณส่งแบงก์หมดใน
อืม
สิบสอง ปีอ่ะสมมติอัตราดอกเบี้ยเท่ากันอ่ะเวลาคุณเซ็นเป็นแฟรนไชส์กับ
อืม
บี ทู อ่ะแบงก์ก็จะปล่อยกู้คุณง่ายขึ้น ในดอกเบี้ยที่แฟร์ขึ้นด้วยนะ
อ๋อ มีความมั่นคงขึ้น
ใช่ถ้าคุณมีเงินแต่คุณไม่เคยทำโรงแรมมาก่อนวันนี้แบงก์ก็ไม่ปล่อยนะ
ไม่กล้าเหมือนกัน
แต่ถ้าคุณเซ็นกับเราปุ๊บแบงก์ก็จะปล่อย
อ่า อ๋อ
ดอกเบี้ยก็จะแฟร์ตรงนี้ก็เป็นแต้มต่อของคนที่เป็นนักลงทุนหรือคนที่จะซื้อแฟรนไชส์ของเราที่เรา provide ให้ได้
อ่า เยอะเหมือนกันนะฮะ ถ้าสมมติอ่าสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีนี้ก็โอ้โหก็เยอะเหมือนกัน
อาจจะไม่ขนาดนั้นหรอก อาจจะสลึงห้าสิบแล้วถ้า
อ่า
save ไปก็ถือว่าดีมากละ
ครับ
หมายถึงว่าความแตกต่างจากการที่คุณเซ็นหรือไม่เซ็นแฟรนไชส์นะ
ราคา อ่า อ่า
ถ้าความแตกต่างระดับสลึงห้าสิบนี้ก็เยอะแล้วนะ
เยอะถ้าถ้าเป็นก้อนใหญ่นะหลักหลักเจ็ดสิบแปดสิบล้านก็เยอะเหมือนกันนะครับ
เยอะ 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 เยอะ
นะครับแต่ที่ดินก็ต้อง subprime ก็คือออกมาหน่อยนึงไม่ได้แบบอยู่ในกลางมากถูกไหมฮะ
ใช่
เถิบมาหน่อยก็คือถ้ามันกลางมากเดี๋ยวไม่คืนทุนเดี๋ยวคืนทุนช้าแล้วก็ราคา budget มันก็คือยังพอขับรถไปมาหาสู่กันได้
ความคมมันอยู่ตรงนี้แหละ ส่วนเรื่องของเงื่อนไขธนาคารมันจะช่วยเราเรื่องลด equity
อืมก็คือลงเงินน้อยหน่อย
ถูกไหมบางคนน่ะอยากจะอยากจะใช้เงินน้อย ก็ต่อรองส่งยาวหน่อย คือบางทีอ่ะทุกอย่างมันมีสองด้านนะ
อืม อืม
คนที่ได้เทอมแบงค์แปดปีอ่ะอาจจะใช้ส่วนทุนเยอะหน่อย กับอีกคนนึงได้สิบสองปีใช้ส่วนทุนน้อยกว่า ดูเหมือนใช้ส่วนทุนน้อยได้เปรียบใช่ไหมเขาอาจจะคนที่ได้ส่วนทุนน้อยอาจจะสร้างได้สามแห่งหรือสี่แห่ง
อ่า
กับอีกคนนึงเนี่ยสร้างได้แค่สองแห่งหรือสามแห่งในเงินที่เท่ากัน เม็ดเงินที่เท่ากัน ถูกไหม แต่ว่าอย่าลืมว่าคนที่ส่งแบงค์หมดเร็วแปดปีอ่ะก็หนี้หมดก่อนสี่ปีนะ
อืม
ถูกไหม cash flow ที่ไหลเข้ามาปีที่แปดถึงปีที่สิบสองคุณก็จะกลับมาแซงคนที่ส่งยาวนะ
อืม
ได้นะ นึกออกไหมคนที่ส่งแบงค์สิบสองปีนี่เขายังไม่หมดเลย
อืม
เขายังไม่ได้จับเงิน ถูกไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่นโยบาย วัตถุประสงค์ว่าเราต้องการอะไร
อืมอืม
ยิวอ่ะส่วนอื่นๆอ่ะผมมองว่ามันมันนิ่งหมดละ ก็คือมันจะมาจาก
อืม
management ที่ดี ซึ่งมันก็นิ่งละ
อืม
ค่าก่อสร้างเรื่องของ interior design spec ทุกอย่างเนี่ยมันนิ่งหมดแล้วไง มันไม่มีความแตกต่างตรงนี้
อืม
มันจะแตกต่างอยู่แค่จุดเดียวอ่ะ คุณเลือกที่ดินทำเลได้ดีแค่ไหนแล้วถูกแค่ไหน
อ่าแต่นี่ทาง บี ทู ก็จะมาช่วยดูแลอ่าช่วยช่วยเลือกให้ด้วย
เราก็จะช่วยใช่ ใช่
แต่ซื้อแล้วเนี่ยเฮ้ยผมจะซื้อตรงนี้ดีไหมคุณวิชัยก็จะมายื่นให้ดูเลยอ่า
คือคุณก็ต้องขยันน่ะ ขยันที่จะไปดูที่เยอะๆ
อืม
สุดท้ายอ่ะมันก็จะเจอสิ่งที่ดีเพียงพอเอง บางคนเนี่ยอย่างสมัยผมทำใหม่ๆเนี่ยผมขอให้มันพอใช้ได้
อืม
ขอให้ได้เปิดอ่ะ นึกออกไหม
อืม
แต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกัน อย่างเช่นวันนี้ถ้าจะไปเปิดในต่างจังหวัด ที่เป็นจังหวัดที่เล็กลงไปหน่อย
อ่าหัวเมืองรองหน่อยใช่ไหม
มัน อ่ามันก็จะหาที่ง่ายขึ้น ต้นทุนที่ก็ถูก แต่ว่ารายได้คุณก็อาจจะน้อยไปอีกนิดนึง
อืม
เทียบกับเมืองใหญ่ ซึ่งคุณต้องหาที่ดินยากกว่าต้นทุนที่ดินแพงขึ้นอีก
อืม
มันก็แล้วแต่เรานะ แต่ถามว่ามันน่าพอใจไหม
อืม
มันก็น่าพอใจทั้งคู่นะ เพราะถึงวันนี้ผมก็ยังเปิดในเมืองรองอยู่นะ ทั้งๆที่ผลตอบแทนมันต่ำกว่าเมืองใหญ่นะ แต่บางทีอ่ะมันก็ยังดีอยู่
อืม
มัน good enough อยู่
อืมก็
นึกออกไหม บางทีมันก็อยู่ที่ความพอใจของเราด้วยว่าโอ้โห
พอใจด้วย
ถ้าเราซื้อที่ตรงนี้อ่ะยกตัวอย่างไปเมืองเล็กอ่ะเมืองเล็กๆสักเมืองไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันราคาที่แค่นี้เอง
อืม
ก่อสร้างแค่นี้เอง ยังเหลือตั้งเท่านี้เนี่ย
อืม
ทั้งๆที่ถ้าไปทำเมืองใหญ่ดีกว่านะ
อืม
แต่เราอาจจะพอใจละเพราะมันทำได้เลย
อืม
เนี่ยเริ่มวันนี้ได้เลยซื้อที่ได้เลยเริ่มมันก็อยู่ที่ความพอใจเราด้วย
ครับ
กับการที่ไปหาเมืองใหญ่บางคนหามาปีหนึ่งแล้วนะ
อืม
มีนะ
อืม
ยังหาไม่ได้เลยก็มีเพราะเห็นว่าต้นแบบโอ้โหอยากได้แบบเนี้ยอันนี้ return มันสูงเร็วเลยเพราะว่าอันนั้นบังเอิญว่าเขาซื้อที่ได้ถูกมากไง
เนี่ยอ่า ครับ
ถูกเกินไปอะถูกเกินจริงอะมันหนึ่งในร้อยอะอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปมองมุมเดียว
อืม ครับ
สุดท้ายอะมันสำคัญที่การได้ทำได้เริ่มทำแล้วก็มันดีเพียงพอเอาความพอใจเราวัดอะนะครับ
อืม ครับ แล้วในมุมของ budget ล่ะครับแบบว่าเฮ้ยผมต้องเตรียมเท่าไหร่ราคาที่ดินต้องซื้อก่อนไหมมันต้องประมาณไหนอะครับ
คือจริงๆต้นทุนที่ดินสิบกว่าล้านก็สามารถทำงานได้แล้วหรือถูกกว่านั้นก็มีจริงๆตรง
อืม
detail ตรงเนี้ยเราขอค้างไว้ก่อนดีกว่า detail อะไว้คุยกับแผนกแฟรนไชส์ของ
อืม อืม
บี ทู ดีกว่า
อืม
มันมี detail เยอะมากที่จะเป็นเรื่องของตัวเลขจริงอะนะอย่างเช่นก่อสร้างเท่าไหร่ต้นทุนที่เรื่องของตัวเลขจริงอะ
อืม อืม
เราค้างไว้ก่อนดีกว่า
อ่าแต่ที่ดินถ้ามีก็ดีแล้วถ้าสมมติบางคนมีโรงแรมอยู่แล้วอ่านี่น่าสนใจ
นี่เอาเป็น concept โอ้ยิ่งง่ายเลย
ง่ายง่ายกว่าอีกเหรอฮะอ่า
ยิ่งง่าย ง่ายเพราะว่า renovate ตามสเปคของ บี ทู เราก็จะ support ทุกอย่างเราจะให้ไอเดียทุกอย่างคุณจะใช้จริงๆช่างเรื่องของช่าง
อ่า
interior เนี่ยมันง่ายช่างก่อสร้างต่างหากที่ยาก
อืม อืมอืม
เราก็จะมีทีม interior ของเราไปให้คำแนะนำช่างของคุณในพื้นที่เลยว่าเนี่ยทำแบบนี้สเปคแบบนี้ใช้ลามิเนตสีสันประมาณนี้ราคาประมาณนี้แล้วต้นทุนให้ออกมาประมาณนี้ เราก็จะดูแลช่วยดูแลให้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็จะออกมาถูกต้องหมด
อืม
ทุกอย่างตามมาตรฐานของ บี ทู โดยที่คุณมีตึกอยู่แล้ว
อืม
ก็รายได้ก็เข้าเลยซึ่งมันดีกว่าการที่ปล่อยไว้เป็นตึกเก่าหรือทำไปตามอย่างโรงแรมมีมีจริงๆวันนี้ผมไม่ได้คุยกับใครมานั้นเลยไม่อยากเอ่ยชื่อเป็นแฟรนไชส์ซีของเรานั่นแหละ
ครับ
มีอยู่ร้อยร้อยสิบห้องประกาศขายโรงแรมนะเบื่อมากได้มรดกมาเก้าสิบล้านขายไม่ได้
อืม อืม
อยู่จังหวัดหนึ่งขายไม่ได้สุดท้ายเนี่ยมาซื้อแฟรนไชส์เรา
ครับ
คือเชื่อว่าเราจะทำให้เขาได้
อืม
ลงทุนปรับปรุงทั้งตึกไปเลยใช้เงินไปไม่ใช่น้อยเลยนะเขาใช้เงินไปเกือบสามสิบล้านวันนี้ร้อยห้าสิบล้านขายได้
อืม โอ้
เห็นไหม เขาไม่ขายด้วยเพราะเขาติดใจ
โอ้ ไม่ขายด้วย
ติดใจเพราะว่า
เห็นเงินละอ่า
เออ cash flow ก็ดีอะไรก็ดีจะขายไปทำไมขายแล้วก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรสร้างใหม่ต้นทุนนี้ก็ไม่ได้แล้ว
อืม อืม
นึกออกไหม
ผมก็ได้มีคนหลายคนที่มีโรงแรมอยู่แล้วแบบอาจจะทำมานานแล้วก็เริ่มแข่งขันได้ยากอาจจะเริ่มเก่าแล้วไม่อยากจะใช้เงินเยอะถ้าใช้เงินเยอะก็ไม่รู้ว่าจะคืนทุนไหมอะไรเงี้ยก็อยากจะเก็บเงินเอาไว้แต่ว่าถ้าพอเป็นโมเดล บี ทู เนี่ยเออเขามั่นใจว่าเขามีลูกค้าแน่ๆเขา renovate ครั้งนี้เนี่ยเขาได้คืนทุนกี่ปีมันจะพอที่จะคำนวณได้อย่างนี้ผมคิดว่าถ้าใครอยู่ในโรงแรมเก่าๆอยู่แล้วผมน่าจะเยอะนะครับต่างจังหวัด
เพราะวันนี้มันเห็นภาพแล้วไงทุกอย่างมันประจักษ์แก่สายตาคุณสามารถดูเช็ค
อืม อืม
บี ทู ได้ทุกสาขาใช่ไหมคุณสามารถเห็นตัวเลขจริงได้ว่ามันจะคืนทุนสักกี่ปีความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนมัน
อืม
มันมองไม่เห็นความเสี่ยงบางคนก็มาบอกเอ้ยขอค้ำประกันเราไม่ค้ำประกันเราไม่เคยค้ำประกันใครนึกออกไหมคือเราทำมาขนาดนี้แล้วคุณก็เห็นนะ
อืม อืม เออ
นึกออกไหม
เออ
คือถ้าจะบอกว่าจะซื้อแฟรนไชส์จะเป็นแฟรนไชส์ซีเราจะจ่ายนู่นจ่ายนี่แต่ขอค้ำประกันยิวให้มัน
อืม
คือเราต้องดูว่า ถ้ามันไม่ดีเราจะเปิดมา ห้าสิบ แห่งได้ยังไง
อืมอืม
จะมีแฟรนไชส์ซีที่เซ็นเรา ยี่สิบสอง แห่งแล้วได้ยังไง
อืม
ถูกไหม ถ้าความเสี่ยงคิดปติ๋วแค่นี้คุณยังรับไม่ได้คุณจะเป็นนักลงทุนได้ไง คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ยังไง
อืม เออจริงครับแล้วทีนี้คนที่แบบสนใจทางแฟรนไชส์ต้องทำไงบ้างครับเนี่ย
ถูกไหม เดี๋ยวคุณคิมก็แนะนำในท้ายคลิปก็ได้
อืม
หรือก็ติดต่อ
อ่าจะมีลิงก์มาให้แล้วกันเนาะลิงก์นะครับแล้วก็ถ้าใครก็ลงทะเบียนมานะกดรายชื่อใส่ชื่อมาเดี๋ยวทาง
อ่ะครับ ครับ
บี ทู ติดต่อกลับไป
ก็เดี๋ยวประสานกันกับฝ่ายแผนกแฟรนไชส์ของของของเรา
อ่า น่าจะมีมาสนใจเยอะนะผมยังสนใจมากๆเลยนะครับโอเคอันนี้คือมุมมองคร่าวๆของทางโรงแรม บี ทู เนาะที่ปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับจากเป็น Hard Asset เริ่มเป็นมุ่งเน้น Soft Asset มากขึ้นพวกแบรนด์พวก Management แล้วก็จะขยายได้เร็วขึ้นด้วยนะครับผมว่ามันตอบโจทย์ทั้งหลายมุมเลยคือลูกค้าที่เข้ามาซื้อทั้งซื้อตัวห้องมาพักอาศัยเนี่ยเขาได้ของที่ดีคุณภาพมาตรฐานดีไปส่วนคนที่เป็นลูกค้าแฟรนไชส์ผมว่าเนี้ยคุ้มมากๆบางคนน่ะอยากจะลงทุนอยู่แล้วแล้วแบบบางคนไม่ชอบในหุ้นอาจจะแบบว่าแหมจับต้องไม่ได้อยากได้ของที่มันจับต้องได้แต่อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้อง management นะใครทำอสังหาเนี่ยจะแบบนั่งชิลๆแล้วก็ไม่ทำอะไรเนี่ยผมว่ายากแต่พอนี้ บี ทู เป็น solution หนึ่งที่ตอบโจทย์ว่าคุณชอบอสังหาใช่ไหมคุณชอบการ leverage นะคุณชอบแบบว่าใช้เงินกู้จากธนาคารแต่ไม่พอคุณได้รับ management ที่ดีจาก บี ทู ด้วยแล้วก็เงินเนี่ยก็แบบว่าค่อนข้างแฟร์แล้วก็คาดหวังการคืนทุนได้อย่างแม่นยำเลยนะครับในอดีตเมื่อก่อนที่คุณใช้บอกว่าเงินเนี่ยหาง่ายแล้ววันนี้เนี่ยมันยังหาง่ายอยู่ไหมหรือว่าติดตรงไหนกันบ้างครับ
ผมมองว่าสมัยนี้เงินหายากนะ
หายากเลยนะฮะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย คู่แข่งเพิ่มขึ้นต้นทุนสูงขึ้นในทุกอย่างเลย
เออ อืม
คือช่องว่างมันปิดแคบลงไปเรื่อยๆนี่อันนี้คือกฎของโลกทุนนิยม แล้วมันจะยากมีแต่ยากขึ้นไปเรื่อยๆ
เออ
ผมถึงมองว่าการบริหารความเสี่ยงคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่บริหารกำไร
เออ
คือคุณต้องอยู่ใน point ที่ว่าพื้นฐานคุณต้องมั่นคงก่อน
อืม
คือวันนี้นะ เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจโรงแรม บี ทู หรือทำธุรกิจอะไรก็ตามนะถ้าคุณสามารถสร้างธุรกิจอะไรก็ได้นะ
อืม อืม
ที่มีความมั่นคง ความเสี่ยงต่ำ
อืม
มีกำไรตามสมควรที่แน่นอนนะยั่งยืนได้นะคำนวณ
อืมอืม
forecast ได้ชัดเจนนะ เอาแค่นี้พอนะ
อืม
ขาข้างนึงก็เข้าไปอยู่ใน เพนท์เฮาส์แล้ว
โอ้โห
เพราะว่า
โอ
พื้นฐานต้รงนี้แหละ คุณจะต่อยอดไปสู่การ leverage ได้ แล้วก็
อืม
ขยายได้ แต่ถ้าปราศจากตรงนี้นะถ้าคุณโฟกัสผิดจุด คุณจะไม่สามารถนอนหลับได้เลยนะ ถ้าโรงแรมคุณอะหรือโรงแรมผมหรือธุรกิจอะไรก็ตามอะยังต้องลุ้นว่าวันพรุ่งนี้อะจะมีลูกค้ามากหรือน้อยแค่ไหน นึกออกไหม
อืม
คุณจะขยายได้ยังไง คุณจะโตเร็วได้ยังไง ถูกไหมคุณสังเกตดูธุรกิจที่ในโลกนี้อะแทบจะต้องมีความแน่นอนของการคาดการณ์รายได้
อืม
แล้วก็มีแบรนด์ที่แข็งแกร่ง มีลูกค้าที่ยอมรับอะ
อืม
เอาแค่คุณสร้างธุรกิจที่มั่นคงได้วันนี้ไม่ต้องพูดเรื่องเงินหาง่ายแล้วขอให้มั่นคงและมีกำไรตามสมควรได้นี่ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว ถือว่ายากแล้วด้วยซ้ำไป
ยากแล้ว
ยากแล้ว
แต่ขาคันหนึ่งเข้าเพนท์เฮาส์แล้วนะฮะโอ้โหอันนี้ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าในมุมของคนทั่วไปเนี่ยก็อยากจะได้เงินเร็วๆแหละแล้วก็อยากจะแบบแข่งขันที่แบบเอ้ยชนะกำไรฉับฉวยแต่ผมบอกว่าถ้ากลับกัน
ใช่
คนที่จะรวยในยุคนี้ต้องเน้นเหมือนสร้างความยั่งยืนสร้างระบบขอให้กำไรพอสมควรพอแต่ว่ามันเป็นต้นตอของการสเกลหรือทำซ้ำหรือขยายได้นั้นหมายความว่าถ้าไม่ทำซ้ำหรือขยายไม่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่โตเลยหรือเปล่าครับหรือว่ามันติดตรงไหนบ้างฮะ
ใช่ ใช่ ก็ดีแล้วแต่หลายคนก็มีความพอใจที่ซื้อเป็นแฟรนไชส์
อืม
มีโรงแรมเป็นเจ้าของโรงแรมหนึ่งแห่งสองแห่งก็ก็พอใจมันอยู่ที่ความพอใจนะครับ
อืม
มันอยู่ที่ความพอใจว่าเราเราต้องการอะไรเรามีงบประมาณเท่าไหร่เรามีนโยบายยังไงนะครับ
อืม
การที่คุณเป็นเจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งมีรายได้ที่มั่นคงมันก็ดีนะ
อืม
กับสิบแห่งมันก็ดีกว่า
เออ
ถูกไหมมันแล้วแต่เรามันแล้วแต่เราเพราะวันนี้ผมบอกได้เลยว่าผมเริ่มเห็นคนที่จะวันหนึ่งจะรวยกว่า บี ทู อ่ะเอาเงี้ยจากการซื้อแฟรนไชส์
อ๋อ
บี ทู อ่ะ คือ
อ๋อ
เอางี้ดีกว่ามีเพื่อนผมเองอ่ะเป็นเพื่อนผมนั่งกินข้าวด้วยกันสนิทกันผมพูดกับเขามาสี่ปีแล้วเขายังไม่ยอมซื้อเลย
ครับ อืม
วันนี้เขาซื้อแล้ว
เออ
เขาซื้อละเพราะเขาเห็นเพื่อนของเพื่อนเขาอ่ะ
เออ
ที่เปิดโรงแรม บี ทู แล้วมันดี
อืม
มันดีเกินคาดเขาเริ่มละคือเรากำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญจริงๆตอนนี้นะ
ก็เหมือนเป็นยุคแรกๆของการที่ บี ทู จะผันตัวเองเป็นแฟรนไชส์เลยนะฮะ ถ้าใครได้เข้ายุคนี้ก็ถือว่าเป็นต้นน้ำเลยนะ อ่าเรื่องต้นน้ำเป็นโอกาสแรกๆอาจจะแบบมีการขยับขยายแต่หลายสาขาด้วยนะครับ นี่ขอบคุณคุณพิชัยมากที่มาช่วยแชร์กันนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจแฟรนไชส์ บี ทู นะครับ ผมจะมีลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็กรอกข้อมูลนะจะมีทางทีมงาน บี ทู ติดต่อกลับไปนะครับนี่ขอบคุณพี่ชัยมากที่มาคุยกันนะครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ